คุยกันต่อ รู้สึกคุยเยอะ นักเรียนคุยมั่งก็ได้นะ <coughs> เพราะนั้นความต่างระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ข้อที่1คือผนังเซลล์โอเคไหม เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ เพราะนั้นแนวโน้มของเซลล์สัตว์จะเป็นลักษณะกลมๆกลมๆแต่ว่าแนวโน้มของเซลล์พืชเนี่ย จะเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมๆนะฮะ หรือถ้ามันไม่เหลี่ยมมันก็จะมีขอบเขตที่มันชัดเจนเพราะว่ามันมีผนังเซลล์โอเคป่ะ อันที่สอง ความต่างระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ คือ คลอโรฟิลล์ เซลล์พืชมักจะมีคลอโรฟิลล์ที่เป็นสีเขียว หรืออาจจะเป็นสีอื่นสีม่วงสีแดงอะไรเงี้ยแล้วแต่ชนิดของพืช หรือว่าแล้วแต่ส่วนที่เราเอาของพืชมาว่าเอาส่วนไหนมานะฮะ แต่เซลล์สัตว์โดยปกติแล้วไม่มีคลอโรฟิลล์โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยสังเคราะห์แสงไม่ได้นะ ไม่ว่าเราจะไปยืนตากแดดแดดส่องมาเหอะแดดส่องมา สังเคราะห์แสงไม่ได้ มีพืชเท่านั้นที่สังเคราะห์แสงได้เพราะเขามีคลอโรฟิลล์นะครับ ที่โรงเรียนเขาให้เราวาดรูปอย่างนี้ไหมอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นรูปวาดเลย เหรอ อยากจะดูของจริงอ่ะ อันนี้มันมีแต่รูปแบบแอนิเมชันของจริงอยู่ไหน ต้อง search ว่าอะไรถึงจะเห็นของจริง เหรอมันดูยากเหรอ นี่ไง ได้สองอันนี้ไหม อันนี้เขาเรียกอะไร มันเหมือนปากไหมมันเหมือนปากไหม เหมือนตาเหรออันนี้เขาเรียกว่าเซลล์คุม เซลล์คุม น้องมารื้อของแล้วน่ะ เซลล์คุม หรือว่าเซลล์ปากใบ เซลล์ปากใบ นะฮะ <coughs> หน้าที่ของมันก็คือเอาไว้ควบคุมน้ำฮะ ควบคุมน้ำเวลาที่ ถ้ามันมีน้ำเยอะ ปากก็จะเปิด เพื่อที่ให้น้ำออกจากเซลล์ ถ้าไม่มีน้ำน้อยปากก็จะปิดเพื่อที่ควบคุมไม่ให้น้ำออกอย่างเงี้ย เซลล์คุม นี่เราเห็นอย่างนี้ใช่ไหมที่เราไปส่องมา เซลล์พืชเนาะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมๆ อันนี้เป็นเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์ หรอ หรืออาจจะเป็นเซลล์สัตว์ได้ไหมอ่ะ Under microscope love ไม่รู้เซลล์อะไรเขาไม่ได้บอก แต่จริงๆแล้วอันนี้มันคือไม่ใช่รูปเซลล์ซะทีเดียวนะเนี่ย มันเป็นรูปหลายๆอย่างที่มีลักษณะคล้ายๆเซลล์ ก็ดูดีนะ ทำไมต้องขึ้นในนี้อ่ะ ไม่ขึ้นได้ไหมอ่ะ ให้ล็อกบังคับล็อกอินเหรอ สวยอยู่นะเนี่ยดูสิ โอเค เพราะนั้นมันมี2อย่าง คือ1ผนังเซลล์ ที่แตกต่างกัน2คือคลอโรฟิลล์ นะฮะซึ่งคลอโรฟิลล์ถูกบรรจุอยู่ในกระเปาะที่เรียกว่าคลอโรพลาสต์นะครับ พืชมีสัตว์ไม่มี ทีนี้รูปร่างหน้าตาของเซลล์เนี่ยมันจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับ หน้าที่ของเซลล์ครับผม ยกตัวอย่างเช่น ก็ไม่มีให้ดูอีกนะ ถ้าเป็นเซลล์ผิวหนังเราเห็นแล้วใช่ป่ะมันต้องเป็นแผ่นๆชิดๆกันเพราะว่าป้องกันเชื้อโรค นี่ อะไรอ่ะ artificial neuron cloud ไม่ใช่ แต่ดูยากจัง โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูชีตของครูซิว่าครูมีชีตที่เกี่ยวกับเรื่องเซลล์ไหมจะได้คุย กันเพิ่มเติมแล้วก็มีเอกสารด้วย